นี่ป้าจะทำหอยแครงลวกจ้ะ ป้าไม่ได้ล้างตอนล้างล้างโคลนออกให้ดูเนาะ แต่วิธีล้างอะล้างซาวให้เกลี้ยงก่อนนะ แล้วก็มาแช่เวลาแช่ให้แครงคายดินคายอะไรอะ นี่เคล็ดลับของป้า ป้าจะใส่ข้าวสุกเนาะเนี่ย เนี่ยใส่ข้าวสุกลงไป ประมาณหนึ่งหยิบมือนะเนี่ยมีข้าวอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเห็นเม็ดข้าวไหม เห็นไหมเนี่ย ใส่ข้าวสุกลงไปช้อนหนึ่งเนาะ ช้อนชาน่ะแล้วเราก็คนๆเขา แล้วดูตัวเขาจะขาวเขาจะคายเวลาเรากินอ่ะข้างในนี่จะสะอาดไม่มีดินเนาะ เดี๋ยวป้าจะลวกให้ดูนะ ซาวซาวเพราะป้ากล้องป้ามันตั้งตอนตรงที่ล้างไม่ได้ไง ป้าก็เลยไม่ได้ซาวตอนเอาล้างโคลนออกทีแรกอ่ะ ก่อนเนาะแล้วเราก็ค่อยมา แช่ด้วย เอาน้ำใส่แช่ด้วยข้าวข้าวสวยเนาะ ข้าวหุงแล้วอ่ะข้าวข้าวสวยเราเนี่ยเห็นไหมตัวเขาจะขาวพัวเลยเนี่ย เราก็จะกินแบบสบายใจเราไม่ต้องมานั่งเดี๋ยวป้าจะลวกแล้วนะ น้ำเดือดแล้วป้าจะใส่แล้วเนาะ ใส่ลงไปเร็วๆเลย เพราะว่าหอยเนี่ยถ้าลวกสุกเกินไป มันก็ไม่อร่อยนะ มันมันก็จะเหนียวเราด้วยแล้วก็มาเห็นไหมเห็นเม็ดข้าวไหมเนี่ย เม็ดข้าวอยู่ก้นกระมังเนี่ย โอ้ไม่ได้ นะ ประมาณนี้นะดับไฟเลย ดับไฟแล้วก็ตักใส่น้ำเลย ถ้าจะไม่ต้องตักใส่น้ำก็ได้นะ แต่ป้าว่าใส่แล้วมันจะสะอาดดี นี่เขาไหมขนาดป้าแช่ข้าวแล้วเขายังคายความดำออกมาเลยเห็นป่ะ เนี่ยหอยแครงไม่ได้หรอกถ้าล้างไม่สะอาดพอมันกินไม่ได้ไง ดินเขามันเยอะไง เห็นไหมเนี่ยเขายังคายน้ำดำๆออกมาให้เราเลยเห็นไหมเนี่ย ในตลาดนั้นน่ะซื้อมากินไม่ได้ละทิ้งทุกรอบ เนี่ย แล้วเราก็ตักขึ้น เอาลงมานอกน้ำแล้วเราก็ตักขึ้น ให้เขาหยุดหยุดการสุกของเขาไง นะ ป้าไม่ได้ล้างให้ดูนะขอโทษด้วยเพราะว่ากล้องป้ามันวางไม่ได้ แต่ป้าลวกให้ดูนะ ก็คิดว่าล้างใครๆก็ล้างได้ไง แต่เคล็ดลับอะอยู่ตรงนั้นนิดเดียว เอาข้าวใส่ไปหน่อยให้เขาคายความดำออกมา เนี่ยเห็นไหมหอยป้า เนี่ย เห็นไหมตัวเขาจะขาวเนี่ย ขาวเห็นไหม จะขาวนี่ขนาดเห็นไหมน้ำยังดำเห็นไหมขนาดป้าใส่ข้าวน้ำยังดำนะ เดี๋ยวป้าจะลองแกะให้ดูนะ นี่จ้ะ นี่ นี่เอาสุกประมาณนี้นะนี่ ถ้าสุกมากกว่านี้ก็ไม่อร่อยแล้วเนี่ย สุกประมาณเนี้ย ตัวยังแบบแดงๆเรื่อยๆอยู่เนาะ แต่ไม่มีเลือดแล้วนะเห็นไหมตรงนี้ไม่มีเลือดเห็นไหม ถ้าเขายังไม่สุกตรงนี้จะเป็นเลือด เลือดแดงเลย เขาจะแกะยากนี่แกะไม่ยาก นี่เนาะ มาทำตามป้าดูนะ เดี๋ยวป้าจะไปทำน้ำจิ้มให้ดูนะ จ้า ทำน้ำจิ้มหอยกันจ้ะ นี่ถั่วตัดป้าใช้สองชิ้นนะเนี่ย ถั่วตัด น้ำจิ้มถั่วตัดเนาะ น้ำจิ้มแบบโบราณทำอะใส่ถั่วตัด ใครไม่มีถั่วตัดก็ใช้ถั่วป่นก็ได้ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อย เดี๋ยวป้าตำแล้วนะ ป้าตำถั่วก่อน จะตำยากหน่อยเพราะว่า เขาเหนียวไง ตำยากหน่อยนะ มาใช้ครกหินก็ยกสากไม่ไหว สากเขาหนัก ว่าเป็นมดลูกไม่ดียกสากไม่ได้ หมอไม่ให้ยก หมอไม่ยกของหนัก ตามบนโต๊ะก็กลัวกล้องสะเทือน เดี๋ยวขอตักก่อนนะจ๊ะ ตักออกก่อนจ้า ไม่เคยแหลกเท่าไหร่ แรงเราไม่ถึง แล้วก็ วางไว้ก่อน นี่ก็มาตามกระเทียมกับพริก พริกนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะ เผ็ดมากก็ใส่มากนะ นี่ป้าใส่ประมาณเนี้ย กระเทียมสองกลีบพอ ตำกระเทียม กับพริกจ้ะ ตำหยาบๆไม่ต้องตำละเอียดเอาหยาบๆ ทำไม่ยากทำง่ายๆนะน้ำจิ้ม แล้วแต่คนชอบนะจะเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดก็ได้น้ำจิ้ม น้ำส้มกระเทียมพริกก็ได้ แต่แต่ของป้าจะเป็น ไอ้น้ำน้ำส้มไอ้น้ำจิ้มมะนาวเนาะ ป้าจะไม่ได้ใส่น้ำส้มสายชูนะใส่มะนาวแทนเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวป้าขอตักใส่ถ้วยก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำเอาน้ำตาลลงไปก่อนเดี๋ยวเขาจะไม่แหลกให้เรา มาคนยากก็ถ้วยเล็ก ว่าจะผสมให้ดูไงผสมในโคกเดี๋ยวจะเห็นกันไหมเนี่ย ผสมในโคกว่าจะง่ายฟ้าเนาะ ผสมในครกแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยตักเนาะ จะผสมง่ายหน่อยเนาะ ก็จะใส่ ผงรสดีไปหน่อยนะ แล้วก็ เกลือ ใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือนิดหน่อยเอาไปช้อนอ่ะ นี่นะเกลือ เกลือเรามันจะเค็มไง ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเกิดเค็มแล้วมันแก้ไม่ตกเลยนะ ก็เอาน้ำ น้ำตาลกับเกลือให้เข้ากันก่อน แล้วก็ใส่มะนาว น้ำตาลเกลือผงปรุงให้เขาเข้ากันก่อน แล้วก็ตามด้วยมะนาวเนาะ มะนาวจ้ะ ความเปรี้ยวเดี๋ยวเราใช้ชิมเอา ว่าจะใส่ พูนพูนเนี่ยไปสี่ก่อนนะ พูนพูนช้อนเนี่ยนะ ใส่ ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่ง แล้วก็จะชิม เดี๋ยวป้าขอชิมก่อนเนาะ ชิมรสชิมความเปรี้ยวความอะไรก่อนเค็มเปรี้ยวก่อน แล้วถึงจะมาใส่ถั่วนะ ชิมกันเด้อ ตักก่อนจ้า ขอตักก่อนนะ ความเปรี้ยวได้แล้วจ้ะ ขออนุญาตตักเด้อกล้องสั่น มองเห็นเปล่าไม่รู้ น่ากินนะวะ นี่จ้ะ นี่นะ เราจะใส่เป็น น้ำส้มก็ได้นะ ถ้าไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้ มะนาวใช้น้ำส้มเนาะ แต่ป้าชอบมะนาว สมัยพ่อพ่อป้าทำให้กินสมัยป้าเด็กๆนะ พ่อจะชอบใส่มะนาว นี่เนาะ เนี่ย แล้วเราก็โรยลงไปอย่างเงี้ย เนี่ย ป้าจะใส่ให้ดูให้ดู ว่ายังไม่ใส่หมดเนาะ เนี่ย รสชาติแบบ จะมีออกเปรี้ยวน้ำนะ มีเปรี้ยวแล้วก็เค็มตามนิดๆ หวาน หวาน หวานแหลมๆตามก้นเลย เพราะไม่ต้องการความหวานออกนะ เอาแค่ให้เขามีรส ปลาแรมปลาแรมของความหวาน เพราะว่าหอยของคาวเนาะ เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย น่ากินเนี่ย แล้วก็ แต่งหน้าได้ผักชีสักหน่อย ประมาณเนี้ย นี่จ้ะ นี่จ้ะ น้ำจิ้มปลา กับหอย นี่จ้ะ ถ้าชอบข้นก็ใส่ลงไปอีก ใส่ลงได้อีกนะนี่ ถ้าต้องการน้ำจิ้มข้นๆก็ใส่ลงไปอีกเนี่ย ใส่ได้อีกเนี่ย แต่ป้าไม่ชอบข้นสักเท่าไหร่ ประมาณนี้เนาะ ถ้าถูกใจที่กดติดตาม กดไลค์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอจบคลิปแค่นี้นะ